สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการแก้ปัญหา ต้นอโกนิมานะครับที่ขึ้นลำยืดแบบนี้นะครับ โดยสายพันธุ์นี้ที่นำมาสาธิตก็จะเป็นมุกเลี่ยมทองนะครับ เป็นอโกนิมาที่ขึ้นต้นเป็นลำค่อนข้างจะ เป็นต้นใหญ่ขึ้นมานะครับ วิธีการที่เราจะทำการขยายนะครับทำการแก้ปัญหาตรงนี้นี่ ใช้วิธีการที่ปลอดภัยนะครับเป็นวิธีง่ายๆต้นไม้ไม่ชะงักนะครับต้นไม้ไม่เหลืองไม่แห้งไปนะครับ ก็คือการ ตอนนะครับ การตอนลำต้นนี่ก็จะทำไม่เหมือนพวกตอนกิ่งไม้ตอนต้นไม้ทั่วๆไปนะครับอโกนิมานี่ก็จะ ใช้วิธีที่ต่างไปนิดหน่อยนะครับ วัสดุที่เราใช้นะครับก็จะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ โดยเราจะไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับให้เขาอมน้ำไว้ พอสมควรนะครับถ้าให้ดีก็แช่ไว้สักคืนนะครับ หนึ่งคืนนะครับ แล้วเราก็เอามาใส่ถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกใส โดยยัดลงไปนะครับ ให้ พอประมาณนะครับกะให้ตุ้มสักเท่าประมาณกำปั้นนะครับ หรือเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ เพราะตุ้มที่ใหญ่มากเกินไปก็อมน้ำนะครับตุ้มที่เล็กไป มันจะหุ้มลำต้นไม่มิดนะครับก็จะไม่ได้รากรอบด้านนั่นเองนะครับ ครับตอนเราเอาขุยมะพร้าวลงก็ บีบน้ำออกหน่อยๆก็ได้นะครับให้พอเหลือพอหมาดๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้หนังยางวงนะครับมัดนะครับ ปากถุงให้แน่นนะครับ วิธีการตอนนะครับเราจะใช้มีดนะครับ ในการ กรีดนะครับถุงแบ่งเป็น กรีดจากหัวถึงท้ายเลยนะครับ ให้แบ่ง เป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วเราก็นำไปหุ้ม ลำต้นของอโคดิมานะครับที่เราจะทำการตอนทำการขยายนะครับ แล้วก็ หุ้มนะครับข้างใต้ กาบใบลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ต้องทำแผลที่ลำต้นนะครับเราหุ้มไปเฉยๆนะครับแล้วก็ใช้เชือกฟางนะครับ มัดข้างล่างจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างบนจุดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาไปตั้งไว้ในร่มรำไร เหมือนที่เราเคยเลี้ยงต้นไม้พวกนี้ปกตินะครับ รอจนกว่ารากจะมีออกมาเพียงพอนะครับ โดยปกติก็จะประมาณหนึ่งเดือนนะครับขึ้นไปนะครับ ก็จะมีรากนะครับ เรามาดูกันนะครับที่ผมได้ทำขยายไว้นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเงินเต็มบ้านนะครับ ลักษณะ ก็คือขึ้นเป็นลำเหมือนกันนะครับ อยากทำให้ ขยายให้ไม่มีการชะงักนะครับ ไม่ให้ใบร่วงใบหล่นนะครับ ใช้วิธีการตอนแบบนี้ได้นะครับ เพราะรากก็ออกดีนะครับ ออกเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ก็แชร์ประสบการณ์แล้วก็ เล่าถึงวิธีการจัดการกับอโกนิมานะครับ ไม้มงคล ว่าเราจัดการยังไงนะครับ กับลำต้นที่ยืดยาวนะครับ เพื่อให้กลายเป็นต้นสวยนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ